การทดลองครั้งนี้ก็จะเน้นไปทาง ดูว่า แท่นที่ใช้รองตอกนี้ดีไหม สรุปแล้วดีมากเลยครับ ตอกได้ง่าย ทำงานง่ายครับวาง กระบอกอัดได้ง่าย นะครับ แล้วกระบอกก็อัดได้จริงครับ อัดได้จริง ส่วนการผสมนี้ยัง ล่าช้าอยู่ เพราะว่าไม่ได้ตวงนะครับ แต่ว่าก้อนออกมาแน่นดีนะ โดยเฉพาะถ้าอัดก้อนลักษณะนี้ก้อนเล็กๆเนี่ยจะแน่นมากแล้วก็ ทำได้เร็วและง่ายครับ ไม่เหนื่อยครับ ไม่ต้องกดแรงมาก ไม่ต้องอัดกดใส่ถาด ไม่ต้องกดแรงนะครับ เพราะว่าเขาก้อนเล็ก ก็พอดีใช้นะก้อนแค่นี้เป็นก้อนแค่นี้พอดีใช้ ครับ ไม่เกะกะด้วยวางง่ายด้วย จะอัดได้เร็วกว่านะครับ ก้อนเล็ก นี่คือถ่านที่จะเอามาบดแล้วก็จะมาทำเป็นก้อนนะครับ ก็หม้อหุงข้าวนะครับหม้อหุงข้าวประมาณลิตรครึ่ง นะครับพูนๆหน่อย นะบดแล้วจะได้เท่าไหร่ เรามาผมใช้วิธีตำเอานะครับ เรามาดูกันว่าถ้าตำแล้วจะเหลือเท่าไหร่ นี่คือครก ที่จะบดถ่านของผมนะครับ ที่จะตำถ่าน ผมใช้ไม้ไผ่นะครับตำ ไอ้ถังตัวนี้นี่เป็นถัง เครื่องซักผ้านะครับ มันก็จะมีรูข้างล่างต้องใช้กระสอบรองข้างล่างนะครับ กันไม่ให้ถ่านมันออก ครับ ที่เห็นในหม้อ ที่เต็มหม้อพูนๆนะครับ ผมตำไป3ครกแล้วครับ นี่ครกที่4ครกสุดท้ายครับ ก็ไม่ได้ตำละเอียดมากนะครับ นี่อยู่ในกระมังนี้ ลองตำครกนี้เสร็จก็จะดูว่าได้ถ่านเยอะแค่ไหนนะครับ ฟุ้งครับมันแห้ง ผมน้ำหน่อยนึง ก็ ไม่เต็มหม้อเท่าไหร่นะครับพอเราบดเราตำเสร็จก็ไม่เต็มหม้อเท่าไหร่ ถ่านที่ได้มานี้ เป็นถ่านมาจากสองทางนะครับอีก ที่หนึ่งก็มาจากเตาดินนะครับเตาใหญ่ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็มาจากเตาไร้ควันครับที่เตาถังนะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่จะมาอัดถ่านในวันนี้นะครับก็ฐานรองที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ฐานรองแล้วก็มีกระบอกอัดที่ทำขึ้นมาใหม่เหมือนกัน ตอนนี้ก็จะผสมแป้ง นะครับสูตรก็ มั่วๆหน่อยประมาณเอานะครับก็จะใส่เยอะหน่อยแต่ถุงที่ซื้อมานี้500 กรัม นี่น้ำก็ เกือบเต็มถ้วยนะ ก็จะใส่ประมาณนี้แล้วก็อยู่ในหม้อต้มนั้นอีกนิดหน่อยครับก็จะไม่เยอะ เพราะว่าผมจะผสมถ่านไม่เยอะจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับเอาไว้เพื่อทดลองครับ ผมจะใส่ไปประมาณ2ทัพพีนะครับ ต้องคนให้เข้ากันก่อนที่จะลงหม้อนะครับ ก็จุดเตาต้มน้ำนะครับ เราเทใส่ก่อนเลยอย่าเพิ่งให้เดือดนะครับ เทแป้งใส่ก่อนเลย ค่อยๆคนไปไฟอ่อนๆนะ จนกว่ามันจะเป็นกาว เริ่มเหนียวติดก้นหม้อแล้ว ถ่านที่ตำที่บดไว้จะใช้เป็น2ส่วนนะครับจะใช้ อย่างละครึ่งนะครับ ประมาณครึ่งหม้อนี้แหละครับนี่เหนียวแล้วนะครับ ผมปิดแก๊สแล้ว ผมก็จะเทถ่านลงไป น้ำน่าจะน้อยไปนิดนึงนะครับ ผมว่ามันเหนียวไปสามารถเติมถ่านได้อีกครับนิดหน่อย เอามาคนข้างล่างก่อนนะครับ แล้วก็ จะผสมทีนี้สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรใหม่เลยเอาพูดว่าเป็นสูตรใหม่เลยยังไม่เคยใช้ไม่เคยลองไม่เคยทดลองจะลองใช้สูตรนี้เลย นี่คือดินครับดิน เหนียว ได้ผสมถ่านลงไปอีกประมาณ1ถ้วยนะ เพราะว่ามันเหนียวเกินไป ลองดูนะสูตรนี้มีดินนะดินเหนียว วันนี้ว่ากะว่าจะทำ2สูตร เวลาไม่ทันแล้วมืดก่อน เดี๋ยวต้องจะมาอัดอีก เอาละเดี๋ยวเตรียมกระบอกอัดก่อน นี่คือกระบอกอัดถ่านแล้วก็ ฐานรองที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับฐานรอง มาลองดูกัน แรกลองกระแทกดูเลย เวลากระแทกเลื่อนตัวนี้ขึ้นมาก่อน เลื่อนตัวนี้ขึ้นมานี้แล้วก็กระแทกลงไปจับไปอย่างนี้ ค่อนข้างแน่นนะครับ ค่อนข้างทุลักทุเลเหมือนกันวันนี้ ไม่ต้องเอาก้อนยาวก็ได้ ก็ได้ประมาณ7เซนนะครับประมาณ 7-8 เซนประมาณนี้ ไม่ค่อยกดอย่างนี้ก็เข้าเหมือนกันนะ ไม่ต้องกระแทกนะครับ เดี๋ยวกระบังแตก จริงๆแล้วต้องใช้ภาชนะที่แข็งแรงกว่านี้นะแต่นี่มันเป็นพลาสติกกระแทกแรงก็ไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งที่เอามาคนนี่ก็ ที่ทำกินนะฮะ <laughs> เอามาใช้ก่อน จริงๆแล้วต้องแข็งแรงกว่านี้นะครับ จะคนได้ง่ายเข้ากันได้ง่ายกว่า ค่อนข้างเหนียวเลย จับบิดอย่างนี้ จับก้อนไว้แล้วบิดข้างล่างแล้วก็ถอดออก ไม่ค่อยกดอย่างนี้ก็เข้าเหมือนกันนะ ไม่ต้องกระแทกนะครับ เดี๋ยวกระบังแตก ผมจะทำจนกว่าจะเสร็จนะฮะตอนนี้ก็เย็นแล้ว นะครับ ก็อีกไม่กี่ก้อนนะครับ อีกประมาณ3ก้อนครับ นี่ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ่านเราก็ไม่ได้ว่าเยอะถ่านเราก็ ที่ว่าไม่เต็มหม้อนะครับ หลังจากที่บดเสร็จตำเสร็จไม่เต็มหม้อ แล้วก็แบ่งมาไว้เพื่อจะทดลองครั้งต่อไปอีกนะครับ รอติดตามครั้งต่อไปว่าจะมีสูตรอะไรใส่บ้างนะครับแต่ว่าการผสมครั้งนี้ก็ค่อนข้างทุลักทุเลเหมือนกัน เพราะว่าผมไม่ได้ตวงแป้งไม่ได้ตวงน้ำอะไร ก็เลยต้องเพิ่มถ่านลงไปอีกนะครับ ประมาณ1ถ้วยครับ แต่รู้สึกว่าแข็งดีนะครับ แน่นดีครับ นี่ก้น อันนี้ก็จะเป็นขุยหน่อยนึงด้านหน้า ด้านที่เราตอกลงนะครับ แต่ว่าด้านอยู่ที่ด้านล่างก็แน่นครับ ก็โอเคนะครับ ดูว่า3วันแห้ง แล้วเราก็จะมาทดสอบกันว่าถ่านนี้จะใช้ดีไหมหรือใช้ได้นานแค่ไหนนะครับ ขอบคุณที่ให้การติดตาม และรับชมนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ